เวลา สิบสี่ นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังห้องประชุมคอนเวนชั่นฮอลล์ชั้น หก อาคารกรมพระศรีสว่างควัฒน์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ ทรงเปิดงานครบรอบ สิบหก ปี โรงพยาบาลจุฬาภรณ์สร้างสุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืน ซึ่งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์จัดขึ้น ในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครบรอบ สิบหก ปี นับตั้งแต่ทรงจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อเป็นศูนย์การรักษาเฉพาะทางด้านมะเร็งสำหรับช่วยเหลือและบรรเทาความทุกข์ทรมานของผู้ป่วยโรคมะเร็งทุกระยะ พร้อมทั้งยกระดับการรักษาพยาบาลของประเทศให้ได้มาตรฐานสากล ปัจจุบันให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขครอบคลุมทุกโรคมีการนำองค์ความรู้และนวัตกรรมที่ทันสมัยทัดเทียมนานาชาติมาใช้ในการรักษาผู้ป่วยทั่วไป รวมถึงผู้ป่วยยากไร้และด้อยโอกาสอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงพระอัจฉริยภาพด้านศิลปะ สิริศิลปิน ศิลป์เพื่อชีวิต คอลเลกชันชุดเสืออวกาศ เป็นการแสดงแบบแฟชั่นโชว์ผลิตภัณฑ์การกุศล สิริศิลปิน Art for Life Space Age Collection โดยมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์ได้รับพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์ชุดเสืออวกาศจำนวน ห้า ภาพ นำไปต่อยอดสู่การออกแบบผลิตภัณฑ์การกุศล สิริศิลปินศิลป์เพื่อชีวิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่น เสื้อเชิ้ต เสื้อโปโล เสื้อครอปเสื้อยืดและกระเป๋าในรูปทรงต่างๆ นำเสนอความงดงามของศิลปะและแฟชั่น ผ่านศิลปินนักแสดง พร้อมด้วยนักศึกษาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ รายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ นำไปสมทบทุนมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้และด้อยโอกาส รวมถึงสนับสนุนการจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ที่จำเป็น ให้กับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ตลอดจนส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษา และการค้นคว้าวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ และเทคโนโลยีของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ จากนั้นพระราชทานพระวโรกาส ให้รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และคณะกรรมการมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์เฝ้าถวายช่อดอกไม้ และผลิตภัณฑ์สิริศิลปินศิลป์เพื่อชีวิต คอลเลกชันชุดเสืออวกาศ และมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมถวายเงิน โดยเสด็จพระกุศลสมทบกองทุนหทัยทิพย์มูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงพลังปกป้องอธิปไตยของชาติ เพื่อการบรรเทาทุกข์และสร้างประโยชน์สุขสู่ประชาชนในพื้นที่ชายแดนอย่างยั่งยืน ภายในงานมีการจัดแสดงผลงานนวัตกรรมความก้าวหน้าทางการแพทย์ และการดูแลรักษาผู้ป่วยของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นำเสนอหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดปฏิบัติการรักษามะเร็งของศูนย์ศัลยกรรม โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อรักษาผู้ป่วยระบบทางเดินอาหารปัสสาวะ ระบบทางเดินหายใจและทรวงอก รวมถึงการผ่าตัดอื่นๆ เช่น การผ่าตัดลดน้ำหนัก ด้านศูนย์โลหิตวิทยาและเซลล์บำบัด โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ นำเสนอนวัตกรรมปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิด หรือการปลูกถ่ายไขกระดูก เป็นการรักษาด้วยการให้ยาเคมีบำบัดขนาดสูง จากนั้นจึงปลูกถ่ายไขกระดูกปกติ เก็บไว้จากตนเอง หรือผู้อื่นเพื่อใช้ในการรักษาโรคทางโลหิตวิทยาหลายชนิด เช่น โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ชนิดกลับไป ขออภัยค่ะ ชนิดกลับมาเป็นซ้ำ และโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดพลาสมาเซลล์หรือมัลติเพิลไมอีโลมา และศูนย์มะเร็งวิทยาโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นำเสนอโครงการทำนายผลการรักษามะเร็งเต้านมที่มีความผิดปกติระดับยีนที่ได้รับยามุ่งเป้าหรือทาทูซูแมบซึ่งเป็นยาที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์วิจัยพัฒนาและผลิตเพื่อใช้ในการรักษามะเร็งเต้านมและมะเร็งกระเพาะอาหารเป็นที่แรกของไทยจะเป็นยาที่ทดแทนยานำเข้าจากต่างประเทศที่มีราคาแพง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี มีพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านศิลปะ ทรงนำผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์มาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกนานาชนิด รายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นำไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งทั่วประเทศสามารถสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่ระลึกการกุศลได้ที่มูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์ทั้งสามสาขาได้แก่ ชั้นหนึ่งอาคารกรมพระศรีสว่างควัฒน์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์สี่ร้อยเตียง ชั้นหนึ่งอาคารอัครราชกุมารีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์หนึ่งร้อยเตียง หรือช่องทางออนไลน์ที่ไลน์ช็อปมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการภาพวาดฝีพระหัตถ์ชุดเสืออวกาศจัดแสดงภายใต้แนวคิดจักรวาลแห่งน้ำพระทัยเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เพื่อให้ประชาชนร่วมชื่นชมพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถที่ผสมผสานภาพวาดเข้ากับงานด้านวิทยาศาสตร์โดยทรงตั้งพระทัยให้งานศิลปะเหล่านี้สร้างความสุขทางใจและยังประโยชน์สู่การช่วยเหลือประชาชน โดยกระทรวงวัฒนธรรมได้ขอพระราชทานถวายพระสมัญญาว่าสิริศิลปินหมายถึงศิลปินผู้ทรงสร้างสรรค์งานศิลปะงดงามหลากหลายแขนงอันเป็นสีเป็นมิ่งขวัญและเป็นมงคลยิ่งเพื่อประกาศพระเกียรติคุณด้วยทรงเป็นเลิศด้านการสร้างสรรค์งานศิลปะร่วมสมัยทั้งทัศนศิลป์วรรณศิลป์และคีตศิลป์ผู้สนใจสามารถเข้าชมได้ที่ชั้นหนึ่งอาคารกรมพระศรีสว่างควัฒน์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์สี่ร้อยเตียง นอกจากนี้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ยังจัดงานมหกรรมส่งเสริมสุขภาพเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบหก ปีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์สร้างสุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืนระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ณ ชั้น หก อาคารกรมพระศรีสว่างควัฒน์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ สี่ร้อย เตียง เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และให้บริการทางการแพทย์ ในการเสด็จเยือนครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารี จะทรงลงพระนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับมหาวิทยาลัยชิมาเนะ ณ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว และจะทรงเข้าร่วมการประชุมสัมมนาเรื่องเคมีของเทอร์พีน น้ำมันหอมระเหยและวัตถุที่มีกลิ่นหอมครั้งที่ หกสิบเก้า พร้อมกับทรงบรรยายพิเศษ ในการรับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญรางวัลเกียรติยศทีแอก ณ มหาวิทยาลัยโทกุชิมะบุนริ จังหวัดโทกุชิมะ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารี จะเสด็จโดยเครื่องบินของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เจ แอล ศูนย์สามสี่ ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที และจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เจ แอล ศูนย์สามหนึ่ง ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันจันทร์ที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด